นิทานพื้นบ้าน เรื่อง กระต่ายน้อยผู้กล้าหาญกับราชาเสือโกรธา ในค่ำคืนเดือนดับ ป่าหิมพานต์ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา เสือโคร่งตาเพลิง ผู้เป็นราชา เฝ้าครืนคำรามบนโขดหิน ข้าแข็งแกร่งที่สุด สิ่งมีชีวิตทุกตัวคือทาสของข้า แสงจันทร์รางพรายผ่านยอดไม้ใหญ่ ส่องเห็นฝูงกวางตัวสั่น ซ่อนหลังรากไม้โบราณ กระต่ายน้อย จันเพนสังเกตการจากโพรงไม้ด้วยดวงตาสีนิล รุ่งเช้า เสือโคร่งแสดงแสนยานุภาพ ใช้กรงเล็บฟาดรังนกกระจิบจนไข่แตก แย่งกล้วยจากฝูงลิงกระโดด เหยียบดอกไม้วิเศษจนแหลกลาน จันเพนเห็นนกยูงร้องไห้ใต้พุ่มไม้ จึงกระซิบ อย่ากลัว คมปัญญาย่อมชนะคมเขี้ยว ขณะนั้นเอง ฟ้าร้องเปรี้ยงฉับ เสือโคร่งเผยเขี้ยวโง้ง พรุ่งนี้ข้าจะกินเนื้อกระต่าย จันเพนข้าพวงมาลัยดอกพิกุล เดินกราบแทบเท้าเสือ ขอแด่ช้าราชา หม่อมฉันพบเสือเหล็กยักษ์ในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ มันขู่จะครองป่านี้ เสือฮึดฮัด พาข้าไปเดี๋ยวนี้ ระหว่างทางกระต่ายแอบทิ้งเส้นทางด้วย 1. เกล็ดหอยสีเงิน สะท้อนแสงจันทร์เป็นสัญญาณ 2. ผลมะขามป้อม ล่อให้เสือหิวหยุดกิน เคล็ดลับ จันเพนใช้เวลาหยุดพัก สร้างเสือหินจากหินสามก้อน ในถ้ำมืด เสือโคร่งเห็นเงายักษ์ตาแดงเรืองแสง กระต่ายซ่อนหุ่นไล่กาโลหะต่อจากขยะ เจ้าท้าสู้ข้าหรือ เสือคำราม กระโจนใส่ เปรี้ยง สายฟ้าฟาดใส่เสือเหล็กจนสะเก็ดไฟกระจาย มันมีเวทมนต์ เสือโคร่งขนลุกหนีสุดชีวิตจนพลัดตกเหว อรุณขึ้น สัตว์ทั้งป่างานเรื่นเริงใต้ต้นสักทอง ราชันใหม่คือปัญญาไม่ใช่กำลัง จันเพนยิ้มรับมงกุฎดอกคำฝอย โดยมีหุ่นเสือเหล็กเป็นยามเฝ้าป่านิรันดร์เมื่อสายลมพัดผ่านป่าหิมพานต์วันนี้ยังได้ยินเสียงกระดิ่งห้อยคอเสือเหล็ก ดังก้องเตือนใจทุกผู้ยิ่งใหญ่ ข้อคิดจากนิทาน คมมีด สู้คมปัญญาไม่รอด ใจทรราชย่อมพ่ายแก่ใจนักปราชญ์